ห้า มกราคม ต่อให้เราเชื่อพระเจ้ามาพันปี เราก็จะไม่ได้รับการยอมรับมากกว่าเมื่อตอนที่เราเชื่อในครั้งแรก เพราะการที่พระเจ้าทรงยอมรับเรานั้น ขึ้นอยู่กับความชอบธรรมของพระคริสต์ไม่ใช่เรา ความจริงก็คือ บาปเป็นหายนะที่ร้ายแรงยิ่งกว่าที่เราคิด และพระคุณพระเจ้าก็อัศจรรย์เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ คือเราไม่สามารถเข้าใจบาปของเราและพระคุณของพระเจ้าได้ เท่ากับขนาดที่แท้จริงของบาปและพระคุณอย่างสมบูรณ์ เราทั้งหลายไม่มีใครที่เข้าใจอย่างแท้จริงว่า พระคัมภีร์พูดถึงอะไรเกี่ยวกับลักษณะของบาป คือที่บาปนั้นได้ครอบคลุมในทุกแง่มุมในความเป็นมนุษย์ของเรา ทุกมุมมองของมนุษย์ที่มีธรรมชาติบาปที่รุนแรง ไม่เคยมีใครที่สามารถมีแรงจูงใจมากพอ หรือแข็งแกร่งมากพอที่จะไปถึงมาตรฐานที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าได้ และในบรรดาภาพลวงตาหรือคำหลอกลวงทั้งหมด ความคิดที่ว่า มนุษย์ที่ตกสู่บาปจะสามารถทำตัวเขาเองให้เป็นที่ยอมรับของพระเจ้าได้ จะต้องเป็นความคิดที่ของผู้ที่มีสติฟั่นเฟือนและหลงผิดไปไกลมาก อย่างไรก็ตาม เราทุกคนมักจะคิดว่าเรามีความชอบธรรมมากกว่าที่เราเป็น และเมื่อเราคิดเช่นนี้ เราก็ได้เข้าสู่ก้าวแรกในการยอมรับความเข้าใจผิดๆที่ว่า บางทีเราอาจไม่ได้เลวร้ายในสายตาของพระเจ้าก็เป็นได้ นี่เป็นเหตุผลที่สำคัญมากสำหรับความเป็นจริง ในโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบ เปาโลเขียนไว้ว่า เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้า ไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้ โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป มาตรฐานของพระเจ้านั้นสูงมาก สูงเกินกว่าที่มนุษย์ทุกคนที่มีลมหายใจจะเอื้อมถึง ต่อให้เราอธิษฐานทุกช่วงเวลาของชีวิต การอธิษฐานไม่มีทางที่จะทำให้พระเจ้ายอมรับเราได้ ต่อให้เรายอมแลกหรือยอมถวาย แม้กระทั่งเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเคยได้รับจากทุกงานที่เราเคยทำ เงินนั้นก็ไม่มากพอที่จะทำให้พระเจ้ายอมรับเราได้ ต่อให้ทุกคำที่เราเคยพูดถูกเปล่งออกมาด้วยแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ที่สุดของเรา คำพูดที่ดีเหล่านั้นก็ไม่มีทางที่จะนำเราไปสู่การคืนดีกับพระเจ้าได้ ต่อให้เรายอมอุทิศตนให้กับพันธกิจหลายพันธกิจอย่างต่อเนื่อง พันธกิจเหล่านั้นก็ไม่มีทางที่จะทำให้เราได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าได้ เพราะบาปของเราหนักหนาและรุนแรงเกินไป คานที่ช่วยรับน้ำหนักของพระเจ้า สูงเกินไปที่มนุษย์ทุกคนที่มีลมหายใจจะเอื้อมถึง นี่เป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า โดยความรักของพระเจ้า พระองค์จึงส่งพระบุตรลงมาช่วยเรา แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา โรมบทที่ห้าข้อที่แปด คุณเห็นไหมว่าไม่มีหนทางอื่น มีทางเดียวที่พระเจ้ายอมรับ นั่นคือความชอบธรรมของพระคริสต์ ความชอบธรรมของพระองค์ถูกใส่แทนที่ให้กับบัญชีหนี้บาปของเรา คนบาปได้รับการต้อนรับให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า ผู้บริสุทธิ์โดยการเชื่อฟังที่สมบูรณ์ของพระเยซู พระคริสต์ทรงเป็นความหวังของเรา พระคริสต์ทรงเป็นที่พักสงบและที่พักพิงของเรา พระคริสต์ทรงเป็นสันติสุขของเรา พระองค์ทรงปฏิบัติตามข้อกำหนดของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ เพื่อที่ว่าในความบาป ความอ่อนแอ และความล้มเหลวของเรานั้น เราจะได้ไม่ต้องกลัวพระพิโรธของพระเจ้าอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่พระคุณทำเพื่อเรา ดังนั้น ในฐานะลูกแห่งพระคุณ จงเชื่อฟังโดยการนมัสการ สรรเสริญพระองค์ แทนการพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้คือ การพยายามแสวงหาความโปรดปรานจากพระเจ้าด้วยตนเอง